สวัสดีครับวันนี้พอดีผ่านมาทาง เส้นทางบัวขาว บัวขาวไปโพนทองครับก็เห็นบ้านน็อคดาวน์ แบบนี้ครับ รู้สึกว่าสวยดีก็เลยเข้ามาขอถ่ายรูป เอามาลงเผื่อว่า จะ ท่านผู้ชมจะสนใจไปทำบ้าน ตากอากาศครับริมทุ่งนาหรือจะ ถวายวัด เอาไปทำเป็นกุฏิสงฆ์หรือพระสงฆ์ ท่านใดสนใจก็อาจจะ ลองเอาไปทำเป็นกุฏินะครับ ขึ้นมา ก็จะมีระเบียงด้านหน้าแบบนี้ครับ ขนาดสามคูณเจ็ดนะครับเห็นว่าอย่างนั้น เดี๋ยว เปิดเข้าไปดูข้างในครับ นี่ครับห้องข้างใน พอดีครับพอเหมาะพอดี มีห้องน้ำในตัว อันนี้มีห้องน้ำในตัวครับ นี่ครับห้องน้ำ มี ติดตั้ง เครื่องทำน้ำอุ่นมีพัดลมระบายอากาศครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างกระจก มีปลั๊กไฟ เชื่อมต่อให้เรียบร้อยครับฝั่งนี้จะไม่มีหน้าต่างครับ ตรงนี้ก็จะมีปลั๊ก นี่ครับด้านหน้าทางเข้า มีหน้าต่าง ด้านหน้าหนึ่งบานด้านข้างหนึ่งบานครับ แล้วก็ด้านหลัง ด้านบนจะเป็นนี่ครับ หลอดไฟติดตั้ง นี่ระบบไฟฟ้านะครับ สวยงามนะครับสวยงาม ข้างนอกระเบียง ดูด้านข้างครับ หลังคาเป็นสันไทยครับ ด้านนอกก็จะมี อันเนี้ยไฟ ไฟติด ให้เรียบร้อยครับมาดูข้างหลังครับ นี่ครับข้างหลัง ข้างหลังสวยเลยครับ หลังบ้านสวยเลย หลังนี้มีคนจองแล้วครับ มีคนจองแล้ว ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สองแสน
สองแสนเจ็ดห้าพัน
เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ
ไม่ไม่รวมค่าส่ง
ขนาด สามคูณเจ็ด เมตร
เจ็ดจุดห้าค่ะ
ทั้งหมด เจ็ดจุดห้า สามคูณเจ็ดจุดห้า เมตรนะครับ กว้าง สาม เมตร ยาว เจ็ดจุดห้า เมตร สวยมากเลยครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดเจ็ด สี่สามสี่ ศูนย์เก้าเก้าเก้า นี่นะครับ บ้านน็อคดาวน์บัวขาวครับ อยู่ที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มีหลายหลังที่กำลังทำที่กำลังก่อสร้างต่อเติม ก็ท่านใดสนใจก็มาดูได้ครับ ชอบมากเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ